วันนี้ทำให้เด็กมันดู สมัครสมาชิก เริ่มด้วยนะคะ กดไปที่ Safari อันนี้ iPhone นะคะ Sign in นะ Sign in ลงไป แล้วก็ Safari นี่ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าของเรา คือ YouTube เสร็จปั๊บ ข้างบนนี้เราก็พิมพ์ชื่อมัน ไอ้สมเจตนะคะ สมเจตนะคะ พิมพ์ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไป นี่หน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าขุนโจรจะเป็นอย่างนี้นะ พอเสร็จปั๊บ เราก็ไปเลือกวิดีโอมันอันไหนก็ได้ เอาอันนี้อันล่าสุดอะ เลือกให้มันเล่น อ่ะเนี่ย เลือก เลือก มันไม่อยากเล่น มันเหม็นขี้หน้ามัน พอเสร็จปั๊บ ใต้วิดีโอนี้ จะมีคำว่า
You deserve the best. Get Pella Windows and Doors rated number one for highest quality by homeowners. Shop Pella at Lowe's.
เดี๋ยวก่อน ขยับให้มันน้อยลงอ่ะ ใต้วิดีโออันเนี้ย จะมีคำว่าเห็นไหม สมัครสมาชิกเป็นสีฟ้า ทีนี้เราก็กดตัวนี้ สมัครสมาชิก มันจะขึ้นมาหน้าอย่างเงี้ย ขึ้นมาหน้าอย่างนี้ปั๊บ คุณก็เลือกเอาเลยว่าคุณจะเอาแบบไหน เอ่อ ถ้าเป็นเงินยี่สิบบาท ถ้าเป็นทอง มองไม่เห็นนะคะ นั่นแหละ อ้าว ทีนี้พี่สมัครนะคะ พี่กดเงิน โอเค พี่กดเงินนะคะ และพอพี่กดมันจะเป็นแถบสีเทาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดนี่ อันนี้สำหรับคนที่มองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นในหน้า เอ่อ ในเว็บของ YouTube ปกติ ที่โหลดลงมาเป็นแอปอ่ะ อันนี้คือเข้าเว็บเบราคือเข้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็ล็อกอินนะคะ นี่เสร็จแล้ว ก็นะคะ มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นหน้ามาอย่างเงี้ย เราก็กดสีสีฟ้าว่าซื้อ นี่ มันไม่อยากซื้อ มันไม่อยากซื้อสิเว้ย นี่นะคะ ขึ้นอย่างนี้มันจะขึ้นว่าซื้อ นี่ แล้วเขาก็จะเขียนว่า เรายินดีต้อนรับเราเป็นสมาชิกของไอ้บักปึก already นะคะ นี่ข้างบนก็เขียนนะคะ แล้วก็ดูสิทธิพิเศษว่าเราได้อะไรมั่งนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีการซื้อสมาชิก อืม ที่คนที่ไม่สามารถเห็นในช่องทางปกติคือช่องทางของของไอแอปของ YouTube นี่แอป YouTube จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ดัน ดันก่อน ถ้าเป็น YouTube ปกติ ถ้าเป็นขึ้นชื่อสมเจต ไหนอยู่ไหนสมเจต นี่ อันนี้คือเป็นหน้าปกติที่เราไม่สามารถเห็นได้ว่าช่องทางการซื้ออยู่ตรงไหนนะคะ ไม่สามารถเห็นได้นะคะ นี่ แต่ถ้าคุณต้องการซื้อ คุณต้องเข้าไปที่นะคะ Chrome หรือ Safari นะคะ ก็คือของพี่เป็น Safari พี่ก็กด Safari แล้วก็ขึ้นช่องพี่ปั๊บ พี่ก็ล็อก ตรงนี้จะต้องเป็นชื่อของคุณนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ คุณจะต้องล็อกอินของ Google ก่อนนะคะ มันถึงจะขึ้นหน้านั้นนะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นล็อกอินชื่อคุณก่อนนะคะ แล้วก็ sign in เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือก ถ้าคุณมี Chrome คุณเลือก Chrome เนี่ย เออ พี่เลือก Safari มันจะขึ้นอย่างนี้ พอเสร็จปั๊บ ก็พิมพ์ชื่อบักเจดข้างบนนะคะ เนี่ย ข้างบนเนี่ย นี่ การหาเนี่ย นี่ อ่า พิมพ์ชื่อมันลงไปนะคะ พอพิมพ์ชื่อปั๊บ มันจะ นี่ค้นหามันก็จะเป็นหน้ามัน อ่า หน้ามันเสร็จปั๊บ เราก็กดวิดีโอไหนของมันก็ได้นะคะ กดตรงนี้ นี่ ปุ๊บ นี่ มันจะขึ้นหน้ามันใช่ไหม แล้วเราก็เลื่อน เลื่อน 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 มันจะเขียนคำว่าสมา ตรง ตรงนี้ ตรงสีฟ้าเนี่ย เนี่ย ของพี่ดูสิทธิ์แล้ว แสดงว่าพี่ซื้อแล้ว ตรงนี้อ่ะที่ดูสิทธิ์สมาชิกเนี่ย ก็คือสมัคร พอสมัครเสร็จปั๊บ มันถึงจะขึ้นตัวนี้นะคะ ว่าดูสิทธิ์ของคุณ ถ้าคุณยังไม่สมัครมันจะไม่ขึ้นนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็คือถ้าใคร ถ้าใครไม่เห็นนะคะ ใคร ใครไม่เห็นในช่องทางปกติ วิธีเข้าก็คือต้องเข้าเว็บเบา ก็คือใช้ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ ใช้แล้วก็กดเข้าไปนะคะ เป็นช่องทางปกติ ตอนที่เหมือนกับยังไม่มีแอปอะแล้วก็กดตึ๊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 ดอย่างเงี้ย ต้องพิมพ์ก่อน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ยูทูบ ดอท คอม อะไรก็ว่าไป นั่นแหละค่ะ คือช่องทางนั้นนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะคะ โดนบังคับให้ทำ บ๊ายบาย.